ยังอยู่มั้ยลูกพี่ แห่จี้ถาม ทนายตั้ม ปมคลิปว่อนร้องเพลงคู่ บิ๊กโจ๊ก มินนี่ ยังอยู่ไหมครับลูกพี่ ชาวเน็ตแห่จี้ถามทนายตั้ม ปมคลิปว่อนร้องเพลงคู่ บิ๊กโจ๊ก หลังโดนเอี่ยวเว็บพนันแถมมี เจ้าแม่เว็บพนันออนไลน์ ที่เพิ่งโดนจับไปไม่นานด้วย เรียกได้ว่ายังคงเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจอย่างมากอยู่ในขณะนี้สำหรับกรณีตำรวจไซเบอร์นำกำลังตำรวจคอมมานโดเข้าตรวจค้นบ้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตำรวจหรือภายในหมู่บ้านหลังหนึ่งย่านวิภาวดีกรุงเทพมหานครหลังพบเส้นทางการเงินเชื่อมโยงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์เบื้องต้นจากการตรวจค้นพบเครือข่ายร่วมกับตำรวจพลเรือนกว่า10คนในจำนวนนี้มีตำรวจระดับสัญญาบัตรประมาณ 5-6 คน ซึ่งต่อมาบนโลกออนไลน์ต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงประเด็นดังกล่าวพร้อมทั้งพากันติดแฮชแท็กบิ๊กโจ๊กจนขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งนอกจากนี้ยังมีการแชร์คลิปวิดีโอที่ถูกถ่ายด้วยทนายตั้มหรือนายสิทธาเบี้ยบังเกิดขณะที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานกำลังร้องเพลงรวมกับมินนี่เจ้าแม่เว็บพนันออนไลน์ที่เพิ่งโดนจับเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมาพร้อมกับเป็นเพลงฝากเลี้ยงประกอบคลิปวิดีโอตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น เปิดประวัติบิ๊กโจ๊กแคนดิเดตผบ.ตำรวจคนใหม่ในวันเผชิญมรสุมอีกรอบ ครึกครื้นคลิปทนายตั้มถ่ายบิ๊กโจ๊กร้องเพลงคู่เจ้าแม่เว็บพนันออนไลน์ที่เพิ่งโดนจับ ความคืบหน้าล่าสุดทนายตั้มยังคงไม่ออกมาเคลื่อนไหวใดๆเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวซึ่งเมื่อผู้สื่อข่าวเข้าไปตรวจสอบที่หน้าเพจ Facebook สิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนก็มีเพียงโพสต์ที่ถูกโพสต์เมื่อวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมาและเมื่อเข้าไปตรวจสอบที่คอมเมนต์โพสต์ดังกล่าวก็มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์ถึงเรื่องดังกล่าวมากมาย อาทิ เป็นทนายให้กับมินนี่ด้วยไหมครับทั้งลูกพี่ลูกน้องจะเอาตัวรอดแบบไหนครับรอชมเกมแล้วที่นี้ก็วาวุ่นเลยยังอยู่ไหมครับลูกพี่รอบนี้เล่นงานช้างเลยนะ5555ได้ข่าวว่ามีทนายกนอดังร่วมแจมกินเลี้ยงกับบิ๊กโจ๊กอะข่าวออกแล้วครับเรื่องเว็บพนันเรื่องจริงไหมครับแถลงทีครับพี่ตั้มวิภาวดีไม่รอดแล้ว ขอบคุณภาพประอบสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ท่านประธานตัวจริงพี่จองเฉลยเองทำธุรกิจอะไรในเกาหลี ท่านประธานตัวจริงพี่จองเฉลยเองทำธุรกิจอะไรในเกาหลีชาวเน็ตแซวเทสที่สร้างกับร่างที่เป็นแตกต่างกันแบบคนละเรื่อง กำลังเป็นโอป้าขวัญใจชาวโซเชียลสำหรับพี่จองจากช่อง YouTube คันแลนคลันเฮแบอีผู้มาพร้อมกับรอยยิ้มมองโลกในแง่ดีในทุกสถานการณ์และการใช้ศัพท์แสงในการพูดภาษาไทยที่ทำเอาแฟนๆใจฟูและขำไปกับความซื่อๆและใจดี ล่าสุดในคลิป EP 100 ซึ่งเป็นตอนพิเศษรวมตัวสมาชิกซึ่งเคอร์บี้เพื่อนของคันแลนได้ถามพี่จองแทนแฟนๆว่าสิ่งที่คนสงสัยมากที่สุดเกี่ยวกับพี่จองคือที่บอกว่าเป็นนักธุรกิจพี่เป็นนักธุรกิจอะไรซึ่งพี่จองก็เฉลยเองว่า ตอนแรกที่อยู่เกาหลีทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์การลงทุนปล่อยเช่าแล้วพอย้ายมาเมืองไทยเลยตั้งใจว่าจะหาลู่ทางทำธุรกิจใหม่ๆที่เมืองไทยตอนแรกไม่เคยนึกถึงงานด้านการเป็นยูทูบเบอร์เลยตั้งใจจะเปิดร้านอาหารหรือคาเฟ่แต่พอผมเจอคัลแลนได้ทำคลิปเหมือนไปเที่ยวด้วยกันสนุกด้วยกันก็รู้สึกว่าไม่เลวเลยตอนนี้อยากอยู่เมืองไทยไปยาวๆยังไม่คิดกลับเกาหลีพี่จองบอกด้วยว่าไม่คิดถึงเกาหลีแต่คิดถึงครอบครัวที่เกาหลีถ้ามีโอกาสก็จะชวนครอบครัวมาเที่ยวไทยด้วย สำหรับพี่จองเกิดวันที่ 20 มกราคม 1989 อายุ 35 ปีหลังจากเรียนภาษาไทยเพียงไม่กี่วันก็เริ่มสื่อสารได้โดยพี่จองมาเจอคัลแลนครั้งแรกในคลิปไปกินปิ้งย่างก่อนนอจะกลายเป็นคู่หูออกตลอนเที่ยวไทยจนกลายเป็นที่รู้จักซึ่งพี่จองมักจะถูกชาวเน็ตแซวว่าเมื่อก่อนเทสที่สร้างคือหนุ่มนักธุรกิจเกาหลีผู้มากับเสื้อผ้าแบรนด์เนมและกระเป๋าเก็บแชร์แต่ปัจจุบันร่างที่เป็นคือหนุ่มสบายๆใส่เสื้อยืดขาสั้นรองเท้าแตะหิ้วถุงก๊อบแก๊ปพร้อมกับคำติดปากว่ามีความสุขจริงๆ